เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FS19 นะครับ ก็วันนี้พามาอยู่ที่บ้านใหม่ของเรานะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสร้างบ้านใหม่ไปนะ ยังอยู่ในที่นอนอยู่เลย <laughs> นะครับผมเพิ่งตื่นจากที่นอนนะฮะ ก็ยังไม่ได้แปลงแค้วเลยนะ ห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปหาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอยู่ใส่ห้องน้ำอ๋อนี่ไง โอ้โห ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไหนแปลงแค้วเราอยู่ไหนนี่ เอ้ยไม่มีแปลงแค้วเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว <laughs> รู้จักไหมแปลงแค้ว นะครับ ก็วันนี้นะครับ มาอยู่ที่แมปใหม่นะครับผมมาอยู่ที่แมปใหม่ ก็เดี๋ยวจะพาไปเริ่มภารกิจแรกนะฮะ ให้ทายว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไร <laughs> ก็ทุกคนน่าจะรู้จากหน้าปกคลิปแล้วนะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเกี่ยวข้าวโพดนะฮะ อันนี้บันไดนะครับผมมันดันปากเกี่ยวทำให้รถเกี่ยวเรา <laughs> มันปีนขึ้นมานะครับผมแบบนี้เลยนะ <laughs> ทำไมมันอยู่อย่างนี้วะเนี่ย วันนี้เราจะพาไปเกี่ยวข้าวโพดนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับอีก หมู่บ้านหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณแปลงที่ 11 นะครับ ระยะทางย้ายมาก็ประมาณ 5-6 กิโลนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ นี่เลยครับย้ายขึ้นรถเรียบร้อยนะฮะย้ายไว้ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ก็เดี๋ยวเราย้ายไปที่หน้างานเลยดีกว่าครับผมไปเริ่มภารกิจกันเลยนะฮะ นี่ครับ ว่าแต่ว่าเราจะย้ายไปถึงหน้างานไหมนี่เดี๋ยวเราจัดรถใหม่ก่อน มันย้ายไป ลำบากนะผมว่านะมันสั้นเกินนะครับโอ้โห รถเทรลเลอร์เรามันสั้นเกินนะ ปากเกี่ยวเรามันยาวด้วยอะดิ นะครับ แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะวัยรุ่นนะ แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย จะย้ายไปยังไงเนี่ยเราเนี่ย อ่ะ โหยสุดไหม สุดแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไง <laughs> จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะฮะ มันดันรถด้วยอ่ะไป แต่เวลาออกไปทำการแสดง นะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้าวโพดนานแล้วนะครับมาอยู่กับงานเกษตรบ้างนะ เริ่มงานแรกก็เอาเบาๆไปก่อนนะครับเกี่ยวข้าวโพดนะงานง่ายๆนะฮะ งานง่ายๆชิวๆสบายๆนะครับ แต่ชิวจริงหรือเปล่า ไปครับผม ย้ายรถไปที่ ไร่ข้าวโพดกันนะฮะ นี่ครับบ้านเรานะก็พออยู่พอกิน <laughs> นะครับบ้านเรา บ้านเฮามันก็สำนี่ละนะฮะ เอ้ยมาอยู่ในแมปนี้เขาวิ่งเลนขวานะเนี่ย รถชาวบ้านเขาก็วิ่งเลนขวากันหมดนะฮะ ไม่เหมือนบ้านเราเลยนะครับวิ่งเลนซ้ายนะ โอ้ในเมืองเอ้ยไม่ใช่ในเมืองในหมู่บ้านก็มีคนเดินแบบเพ่นพ่าน NPC นะ แมปนี้ก็แบบถือว่าดีนะครับ โอ้ถือว่าได้แมป แรมาแมปหนึ่งเลยนะน่าเล่นนะครับแมปนี้ อยากให้ทำอะไรในแมปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะทำได้ทุกอย่าง นี่อยากดูแนวไหนสไตล์ไหนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอย้ายรถไปที่ไร่ข้าวโพดก่อนนะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ อีกบ้านหนึ่งเลยเอ้ยอันนี้มี ทางรถไฟด้วยนี่หว่า มาก่อนเลยลูกพี่มาก่อนเลยครับ มาแล้วเรา ทางแคบนะครับเลนสวนก็ต้องแบบให้รถเล็กไปก่อนนะ เราลองเป็นรถใหญ่นะฮะ ไปโลดไปโลด ไปโลดไปโลดนะครับ ใกล้จะถึงหรือยังเนี่ย อันนี้จะเข้าไปอีกในหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะ ไร่ที่11เอ๊ะแปลงไหนวะ เอ้ยอันนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อเจอแล้วครับผม แปลงนี้ครับก็เป็นแปลงที่เราจะมาเกี่ยวข้าวโพดนะฮะ แปลงที่11นะครับเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ โอ้ยที่จอดรถไม่ค่อยมีเลย จอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะตรง ทางโค้งนะครับ ต้องจอดแอบๆหน่อย ประมาณนี้โอ้หน้างานแบบไม่มีที่จอดรถเลย แต่ไม่เป็นไร ไปครับผมอันนี้แปลงไหนวะเนี่ยมีแยก2แปลงน่าจะแปลงที่11นะน่าจะเป็นแปลงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม นี่ งานแรกครับสำหรับการมาเริ่มต้นใหม่ เปิดพุ่มก่อน นะครับ นี่ครับ เปิดอุ้มก่อนนะฮะ เริ่มจากฝั่งนู้นเลยครับ ปรับมุมมองภายในดีกว่า ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน ประมาณนี้ ขับภายนอกก็ไม่ถนัดภายในก็ไม่ถนัดสรุปไม่ถนัดสักทางเลย วางปากเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยว เริ่มเกี่ยวเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้าวโพดนานครับ โอ้โหฝุ่น โอ้โห เราเป็นแบบร่มด้วยนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปเปิดร่มก่อน นะครับ เนี่ยจะได้แบบ ไม่ร้อนนะ ตอนนี้เวลาก็เกือบเที่ยงครับ นี่ ชิวๆเลยครับผมแดดส่องพอดีครับโอ้โห อันนี้มันเป็นแปลงยาวนะฮะแปลงยาวลงไปเลย นะครับ ประมาณหลายไร่อยู่นะเนี่ย ไปครับผม โอ้ยฝุ่น <laughs> ฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ นะฮะ ฝุ่นโคตรเยอะ ข้างๆนี้น่าจะเป็นแปลงผักนะฮะ อันนี้เป็นแปลงข้าวโพด อยู่ใกล้กับโรงงานโอ้โหหมู่บ้านนี้มีแต่โรงงานอะไรไม่รู้นี่ อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านที่2นะ ค่อยๆไปครับไม่รีบครับผม ไม่รีบไม่รีบนะฮะ จะได้สักหนึ่งอุ้มหรือเปล่านะวันนี้ โอ้กิ่งไม้นะฮะ <laughs> กิ่งไม้จะทิ่มเอาคนขับแล้ว โอ้โห กิ่งไม้ครับผมสู้ชีวิตมากเลยคนขับ <laughs> อ๋อต่อไปครับผม เอ้ยแปลงไหนวะเนี่ย อ๋อมันสุดเขตตรงนี้นะทุกคนนะ โอ้ชิบหายแล้วเกือบไปเกี่ยวผิดแปลงครับ เกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวไว้ก่อน แคบนิดนึงครับตรงนี้ ไปครับ โอ้ยฝุ่นเยอะมากเลย ฝุ่นเยอะอีหลีครับ เยอะมาก เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ข้าวโพดกำลังเหลืองสวยเลยนะเป็นเม็ดสวยมาก ตอนนี้เรายังไม่มีรถมาใส่ข้าวโพดเลย นะฮะข้าวโพดก็ยังไม่ได้ถึง1อุ้มเลยครับ โอ้กิ่งไม้ว่ะ ติดกิ่งไม้นะเนี่ย โอ้ยชน โอ้รถมา โอ้โห นะครับ ไอ้ขี้ลงโอ้โหรถเก๋งเมื่อกี้นะ เศษข้าวโพดนะฮะที่เราเกี่ยวนะครับ มันพ่นออกท้ายนะ มันวิ่งเร็วไม่ได้นะฮะเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ค่อยๆตัดครับค่อยๆตัด นี่นะตัดข้าวโพดสวยๆครับสนใจติดต่อจ้างเราได้ นี้ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้กำลังได้ครึ่งอุ้มนะครับ ได้ 43% 44% นะ ประมาณรอบ2รอบก็น่าจะเต็มอุ้มหนึ่งครับ ต้องตัดให้หมดต้น ครับตัด นี้รอบที่3แล้วนะ โอ้ไม่สวยๆ เสร็จไหมเนาะวันนี้ อ๋อเกี่ยวไม่หมด ตรงนี้มันแหลมนะมันหักเลี้ยวไม่ได้ครับ <laughs> มันเฉียงๆยังไงไม่รู้นะครับผมไล่แปลงข้าวโพดตรงนี้นะ นี่ ตัดไปก่อนเลยครับผมตรงนี้นะแหลมๆเนี่ยไอ้แหลมๆเนี่ย เราเก็บตรงน้ำแหลมนี้ไปก่อน เวลาหักเลี้ยว รอบที่2รอบที่3มันก็จะได้เลี้ยวง่ายนะ นี่ครับผม เก็บไปเลยแบบนี้ โอ้ถอยเหยียบข้าวโพดแล้วนะนี่ โอ้ปากเกี่ยวข้าวโพดนี่คือแบบลากพื้นไปเลยนะ นี่ครับลากพื้นไปเลย ใกล้จะเต็มพุ่มหนึ่งแล้วนะก็ได้ 80% แล้วครับ พุ่มนี้ โอ้อีกรอบสองรอบก็หมดแล้วนะนี่ นะฮะถ้าไม่เต็มอุ้มก่อนนะครับ โอ้มันวิ่งช้ามากเลยนะ ถ้าวิ่งเร็วกว่านี้ <laughs> น่าจะเสร็จนานแล้ว นะครับ เอ้ย99เต็มไหมนี่รอบนี้ อุ้ยอีกรอบเดียวเองนะนี่รอบเดียวสองรอบเลย นะฮะ โอเค เต็มแล้วเต็มแล้วนะฮะเต็มอุ้มแล้วนะครับผม เต็มอุ้มแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเอารถมาใส่ข้าวก่อน เดี๋ยวไปดูว่ามีรถอะไรให้ใส่บ้าง คาเหรอมีรถอีแตนเว้ย <laughs> รถอีแตนรถอีแตน รถอันนี้น่าจะใส่ข้าวโพดได้อยู่นะ คิดว่านะครับ แต่งล้อได้ไหมนี่ โอ้แต่งอะไรได้ก็ไม่รู้นี่ ล้อแต่งล้อได้นะ แต่งล้อไหนดีเนี่ย เอนจินเครื่อง นี่ นี่ครับข้าวโพดนะฮะสวยๆเลย ใส่กระบะซิ่งไปครับ เต็มคันแล้วไหมเนี่ยกระบะซิ่งเนี่ย จะหมดแล้ว อุ้ยได้เยอะอยู่แล้วนี่ โอเค นะครับ เต็มหรือยังน่าจะเต็มแล้วนะ อ้าวทำไมมันไม่เก็บอันนี้ให้ผมน่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เอาปากเกี่ยวก็หลุด อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับงานแรกของเรานะเกี่ยวข้าวโพดครับผมเกือบเสร็จนะได้อุ้มหนึ่ง นะครับ นี่เลยครับผมข้าวโพดนะเม็ดสวยๆ ก็ใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ